สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้ฝนตกแฮงคักค่ะ ก็สิท่วมถนนล่ะพี่น้อง ถนนลมคักลมแน่พุ่นน่ะค่ะ ลมคักลมแน่ค่ะ นกก็บ่มีหม่องอยู่บัดนี้ ตกแฮงคักพี่น้อง น้ำมันท่วมบ้านแล้วนะค่ะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะ บ้านอีสานหาแนวกินฝนตกแฮงคักตอนนั้นค่ะ ไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งเกาหลีบัดนั้นว่าฝนจะตกบ่ค่ะ เกาหลีบ่มีฝนเลยตอนนี้ ลูกสาวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เกาหลีแล้วค่ะ ว่าบ้านเฮาฝนตกคัก อ๋อ พี่น้อง ลมคักลมแน่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศฝนตกคือค่ะ ว่าฝนตกแฮงคักก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องข้ามประเทศไปเกาหลีค่ะบัดนั้นค่ะ ไปเบิ่งนำลูกสาวอีสานหาแนวกินค่ะ ว่าฝนจะตกบ่ทางนั้นค่ะ ไปพี่น้องเตรียมตัวไปเกาหลีค่ะ
มื้อนี้ปลาคือบ่อนดีแท้ โดดดงๆ เด้งๆ คันแม่นบ้านเฮานี่ เอาแนวมาใส่เอาละเด้นี่ มันฝนสิตกบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ สุดยอดเลย บรรยากาศดีมาก พุ้นน่ะ ปลานะ บ่อนดีพุ้นน่ะ อื้อหือ โอ้ ปลาบ่อน <laughs> มื้อนี้ปลาเป็นหยังคือบ่อน พุ้นน่ะ เต็มเลย โดดดงๆ เด้งๆ อยู่ พุ้นน่ะ คันแม่นอยู่ไทยบ้านเฮาบ่เหลือเด้เนี่ย พุ้นน่ะ โดดดองๆแดงๆอยู่พุ่นน่ะปลาน่ะ มันเป็นอิหยัง
นี่ปลาลูกคอก
แต่ละมื้อมันคือบ่โดดหึ
ก็ยังว่าฝนสิตกเลยนะ
ฝนสิตกติ มันบ่อนคัก
เอาพาไปเบิ่งทางเกาหลีฝนบ่ตกค่ะ ปลากระบอน ตอนนั้นมันตกเด้พี่น้อง ท่วมถนนเลย ตอนที่ถ่ายที่แรกให้เบิ่งนะคะ กลับขึ้นมาแล้วก็ฝนเซาแล้วค่ะบัดนั้นค่ะ บรรยากาศหลังฝนตก บรรยากาศจะดีค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งหลังบ้านค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หลังฝนตก ต้นดอกไม้ก็สดชื่น ต้นดอกแค ดอกไม้ นี่ดอกหอมสอยค่ะ สดชื่นถืกฝนแล้วก็ได้ นี่เครือหมอน้อยค่ะ ใบหมาน้อย ลางคนก็เอิ้นใบหมาน้อยค่ะ หลังฝนตกค่ะ บรรยากาศดี นี่ก็ใบมิ้นค่ะ ใบมิ้น ขยายพันธุ์ออกไปหลายหางแล้วค่ะ อันนี้บ่แม่นมิ้น สะระแหน่ค่ะ ว่านหางจระเข้เฮา สดชื่นค่ะ ต้นไม้ก็สดชื่นค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็ต้นอะโวคาโด อีสานหาแนวกิน ปลูกไว้ ตอนนั้นแดดแฮงคักหลาย ใบรวบใบไหม้ค่ะ บัดนี้พี่น้องเริ่มป่งใบละ ฝนตก ถืกฝน เริ่มเซาแห้งเซาไหม้ละค่ะ ตอนนั้นไหม้คัก บรรยากาศดีค่ะ หลังฝนตก หลังบ้านเย็นสบายเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ยังมืดครึ้มอยู่ค่ะ